ใช้เฮ้ยเขาไม่ต้อง
อุ้ยสวัสดีครับ เฮ้ยคนขับแบบยกมือเลยครับไม่ต้องหมุนพวงมาลัย เฮ้ย อันนี้เขาทำอะไรอ่ะ
เป็นเครื่องหยอดครับข้างหลังเป็นเครื่องหยอด
อ๋อเป็นเครื่องหยอด
เม็ด ได้ทุกเมล็ดเลย
โอ้ รถไถคัน
ตัวเขียวตัวเหลืองข้าวข้าวโพด ครับหยอดได้เลย เดี๋ยวผมจะหยอดให้พี่ๆได้ดู
M7-171 ครับ
ตัวนี้เป็น M7
717
-717 170 แรงม้า
เกียร์ออโต้
171แรงม้า
6 สูบ
ใหญ่เกิน
เที่ยวไปดันแต่แบบเนี้ย
เฮ้ยเขาให้ลงไปได้ เขาให้ลงไปได้ไหมนะ
แซมยืนตรงนี้ดิ
ไหนนี่
โอ้ใหญ่เกินใหญ่จริงๆครับน่าจะตัวใหญ่สุดแล้วแหละ โอ้ดับเครื่องเลยขอบคุณครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวนะทุกคน
170แรง
พี่อันนี้เป็นเครื่องหยอดข้าวเหรอครับ
ระบบเกียร์มีกี่เกียร์พี่ตัวนี้
เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ครับ
ฮะพี่ อันนี้เครื่องหยอดข้าวเหรอ
ใช่ครับ
อู้
หยอดเมล็ด
หยอดข้าวแบบหยอดเมล็ดเนาะ
บอกสเปคหน่อยได้ไหมอ่ะอันนี้
ก็เป็นเครื่อง170แรงม้าครับตัวนี้ ก็เกียร์ก็จะเป็นระบบ เกียร์ออโต้
เกียวโต้ด้วยครับ
เดี๋ยวให้พี่เงินดีกว่า
อ่า
อ้าว
พี่แดง
กู้แต่
170แรงเหรอ171เหรอ170หรือ171
เดี๋ยวมันจะพังรถเขา
โอ้
โอ้มันจะพังรถเขาไปนั่น เฮ้ยนิ่มไหมนิ่มไหม สามชาติเลย
สามชาไม่ได้บ้าบอ
ไม่มีเตรเหรอ
นั่นดิสุดยอดเลย
อ๋อ
เป็นเกียร์ออโต้
จริงๆแล้วไม่เคยเจอนะรถไถคูโบต้าคันที่ใหญ่ขนาดนี้
เดี๋ยวเปิดประตูฝั่งนู้นให้ผมไปดูหน่อยดิ
เนี่ย ไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะเปิดได้ข้างเดียวเหรอ
เปิดฝั่งนี้
M7171 นะครับ
โอ้พี่เฉพาะล้อหลังก็กินขาดแล้วท่วมหัว
ล้อหน้านี่เกือบเสมอคอแล้ว เกียร์ออโต้ด้วยนะ ตู้แอร์ จริงๆแล้วรถใหญ่ๆอย่างนี้ในเมืองไทยเราไม่ค่อยใช้ครับน่าจะเป็นที่เห็นส่วนมากก็จะอยู่ตามต่างประเทศนะ แต่วันนี้เรามาเจอครับในเมืองไทยเลย ขอสามสานะครับ ไอ้ยะ <laughs> ดื้อจริงๆเลยช่างเอียวเนี่ย โอ้โหคูต้ามีรถใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะ นี่จะเป็นเวทก้อนถ่วงหน้าครับ
เป็นผู้กีปัก
ดูสเปคยางหน่อยครับสเปคยางตรงไหนวะ
พอเสร็จปุ๊บเต็ม
ไอตัวนี้จะเป็นตัว
อ่
100%
มอนิเตอร์หน้า
า
เขาจะใช้สาร BlueTEC ที่ใช้กับ BMW หรือว่าเบนซ์เนี่ย
ตัวทำความเร็วเดินหน้าเป็นหลัก ต้องโยกวางหน้าความเร็ว
เบอร์ยางไม่เจอเลยครับ
ตามมือเราเลย
มาทำลายหรือว่าพวก
โอ้แล้วตัวนี้
ของเสียให้ดีก่อนใช่แล้วค่อยปล่อยออกมาเพืราะต่างประเทศเนี่ยเขาควบคุมเรื่องการที่ปล่อยออกมาจาก
เอามาฟอกอากาศก่อน อ ม อ๋อ
ส่วนของเครื่องยนต์ นะครับตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยีรักโลกด้วยนะ
อืม คือเป็นศูนย์เลยเหรอครับไอ้พวกมลพิษอะไรพวกนี้
ใช่ครับ
อืม
ไม่มีมลพิษ
ใช่ไม่มีมลพิษเลย
จริงๆแล้วรถไถใหญ่ๆแบบนี้ในบ้านเราไม่ค่อยใช้เนาะครับ
ใช่ครับคือเนื่องด้วยแปลง
แทบไม่มีเลยอ่ะ
ปลูกพืชของเราเนี่ยค่อนข้างเล็กเนาะค่อน
ครับ
มันไม่ได้แบบใหญ่ๆเหมือนของเมืองนอกอะเนาะที่เป็นเอเก่
ข้างเล็ก ใช
โอ้โหเมืองนอกนี่แบบสุดตาเลยอ่ะ
อร์อะไรเงี้ย อืม
สุดลูกหูลูกตาเลยใช่
เคยเห็นใน
ใช่ครับ
ครับกองแปลงนู่นกว้างมากนะครับ
YouTube อะไรพี่ไอ้ที่ ใช้ใหญ่ๆแบบ
อะไรอันนี้ผมก็เพิ่งมาเห็นตัวจริงไง
อืม
มีคันเดียวในประเทศไทย
คันนี้เหรอครับ
คันนี้เลยครับใช่คันเดียวในประเทศไทยเลย
นี่เหรอครับ ว่าคันเดียวในประเทศไทย
อ่า
โอ้โหคันเดียวในประเทศไทยเลยครับ
แล้วถังน้ำมันนี่บรรจุได้กี่ลิตรครับนี่
ตอนนี้อยู่ประมาณสัก
เห็นเป็นเมื่อกี้เห็นที่ขับอย่างเงี้ยครับ
เกือบ 100 ลิตรเป็น100 ลิตร
ปล่อยมือครับ GPS
อืม
ใช่ครับเพราะมันอยู่ด้านในด้วย
เอ้า อันนี้เติมได้แต่
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็น
B7
มันจะวิ่งตามรอยครับ
ดีเซลใช่ครับตัวนี้
ดีเซล
เราวาดโปรแกรมให้มัน
พรีเมียม
พรีเมียม
ดีเซลพรีเมียม
ที่บ้านแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ครับวาด
ไม่ใช่ B7 นะครับดีเซลพรีเมียม
บ้านแล้ว ก็คือเราสามารถยก
พรีเมียมต้องเป็น
ใช่
เราลงจาก
เขาเรียกอะไรออก
ใช่
รถเลยก็ได้
เทนเอ๊ะมันไม่ใช่ออกเทนเลย
อ่า
ไม่ได้
บอกมันมีเซ็นเซอร์โอ้เรา
เขาเรียกอะไรเป็นเครื่องยนต์
ถ้าไม่มีคนนั่ง
ปุ๊บรถหยุดเลยใช่
ผมก็จะบอกไม่ถูกไหมคือ
มันก็จะรู้ไง มันก็ไม่ได้
เป็น น้ำมันพรีเมียมเลยครับดีเซลพรีเมียม
เรา
ดีเซล
แล้วก็ตัว
แค่
พรีเมียม
นี้เป็น
จับหัวงานอย่างเดียว
ตัวเติมที่ผมบอกว่า
แต่ มันเลี้ยวเองเลี้ยว
สาร AdBlue แล้ว BlueTEC ตัวนี้เลย
อ๋อ
เลี้ยวเอง
ที่กำจัด
จะผสม
ตัวนี้ยังไม่ได้ครับ
ใช่ครับจะสองตัว
มลพิษ
เราก็ต้องกลับหัวงานเอง
เวลา ใช้ในการเผา
กลับหัวงานนี้แต่ถ้าไถแบบระยะ
ผลาญเครื่องยนต์เนี่ยจะใช้ตัวนี้ก่อน
ไกลๆยาวๆเนี่ย
แล้วพอ
ใช่
มันจะเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงที่ล้อ
ไอเสียมันเต็ม 100%จะใช้น้ำยาตัวเนี้ย
ที่เราไถ
เซนเซอร์เป็นดาวเทียมครับเป็นตัว
เข้าไป
อืม
ส่องตัว
นะครับไปฟอก
ไปตัด
เขาจะเข้าไปเองของเขา
ให้ดิน ใช่ครับเราคือพอเต็ม100%เขาจะแจ้งเราแล้วให้เรากด
อ๋อ
ใช่ครับ
ปุ่มปุ๊บแล้วเขาจะ
เป็นกระจกนี่นะ
ทำการ
อ๋อ
อ๋อ
ส่องสีขาว
clean ให้นะครับ clean สิ่งอะไรพวกนี้
โอ้โหนี่เบอร์ยางครับท่วมหัวเลยนะ650 65R นะครับ38
อะไรนี่เบรก
เป็นเครื่องหยอด เม็ดข้าวแห้งนะครับ
หยอดได้ทุกเมล็ดเลยใช่
พี่
อันนี้ใช้หยอดข้าวโพดได้ด้วยเหรอครับ
ผมก็
อ๋อ
ไซส์ก็ไม่ได้เล็กแล้วนะแต่ยางใหญ่ ผมก็ไซส์ใหญ่แล้วนะ ดูนะ
ใช้
ยางเสียงหายดีนี่ไปหาซื้อที่ไหน
หยอดเม็ดข้าวโพดได้ด้วยนะครับ
ต้อง
ใช้หยอดเม็ดข้าวโพดได้ด้วย
โควต้าเลยนะ
ไปแล้วครับ
น่าจะไปครับเพราะเวลา
เออ
เราต้องไป
พี่เอลลงมาได้แล้ว
พี่เขารอ
เชิญครับ เชิญลงมาครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับข้อมูลครับผม
ไม่ไปดูอัน
โอ้โห ขอบคุณพี่ๆช่างครับทีมช่างครับสำหรับข้อมูลรถคันนี้ใหญ่มากใหญ่จริงไหมพี่เอล
ถ่ายรูปพี่หน่อย
เดี๋ยว
ไปก็อ๋ออันนี้มันสามารถปั่น PTO ข้างหน้าได้ตัวนี้
เอา
แล้วก็
เดี๋ยวเพิ่ง
น่าจะคันใหญ่ที่สุดของคูโบต้าครับ
หนึ่งสองสาม สุดจัดประหลัดบอกใหญ่จริงใหญ่จริงอะไรจริงครับ
ใหญ่ๆ เอาไปลงน้าแถวบ้านเราทีเดียวจมอ่ะ
โอ้ อย่าเสี่ยงเลย
เอา200มาลากก็ไม่ขึ้นอ่ะ
จะเอาอะไรลากอะพี่
อันนี้มันหนักทั้งน้ำหนัก อุ้ยเขาจะไปยัง เดี๋ยวขอวิ่งอ้อมรถหน่อยสักรอบ
เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถ
เหล็กตัวข้างหน้ากับประกันเลย
โอเคครับ
ตัวเหล็กดีกว่า
แล้วโอกาสรีวิวนิดนึงครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ